เมื่อกี้พูดถึงเรื่องความรัก เรามาดูความรักของคนคนนี้กันดีกว่านะคะ คุณหนิม AF5 ของเราจากที่เลิกลากับหนุ่มจิ๊บไปใช่ไหมคะ ตอนนี้เขาก็มีข่าวคราวกับหนุ่มคนนี้นะคะ หนุ่มบอมค่ะ ลองไปดูกันว่าสองคนนี้นะคะเขายอมรับสถานะคนรักกันหรือยังนะคะ ไม่รู้ว่าเพราะสถานะไม่ชัดเจน หรือว่ายังไม่อยากจะชัดเจนกันแน่นะคะทั้งที่ก่อนหน้านี้มีข่าวแว่วมาค่ะว่าบอมอนุรักษ์กำลังกิ๊กกักกับนักร้องสาวร่างเล็กอย่างหนิมคนึงพิมพ์ หรือว่าหนิม 2AF5 หลังจากที่ฝ่ายหญิงเนี่ยชีช้ำรักมา ฝ่ายชายก็เข้าไปดามใจได้พอดิบพอดีค่ะ แต่ก็ไม่เป็นอย่างที่แฟนๆลุ้นนะคะ เพราะว่าฝ่ายชายเผยว่าสถานะตอนนี้ยังเป็นแค่เพื่อน แต่ที่ทำเอาอมยิ้มไปตามๆกัน ก็เมื่อเจ้าตัวเสริมต่อค่ะว่า แต่อาจจะเป็นมากกว่าเพื่อนนิดนึงค่ะ
ไม่เชิงรายงานหรอก
ก็อย่างที่บอกไปคือไม่ได้บอกว่าคบกันเป็นแฟนหรือเป็นอะไรก็ถือว่าเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งแล้วทุกวันนี้ ก็ยังเอาจริงๆ ต่างคนต่างก็ยังไม่พร้อมอะครับช่วงนี้ก็ถือว่า ไม่มีเวลาได้เจอกันด้วยซ้ำครับก็ปกติก็แค่คุยกันจีบเขา <laughs> ก็เอาจริงๆก็คุยกันเป็นเพื่อนแต่ก็อาจจะแบบอาจจะมากกว่านิดนึงแต่ก็ถามว่าเป็นแฟนไหมก็ไม่ใช่ครับ ก็เป็นเพื่อนแหละ อันนี้มันไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงนะครับ ก็ในส่วนตัวเราก็ มันก็ไม่มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงทุกวันนี้ก็ยังโอเคกัน แต่ถ้าถามว่าจะคบกันไหมก็ ช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่พร้อมก็ปล่อยให้มันผ่านไปก่อน ถ้ายังไงก็ ค่อยว่าอีกทีหนึ่ง โอ้ยช่วงนี้ข่าวเป็นอย่างนี้มันเยอะแยะครับ ก็เป็นเรื่องปกติ ไม่ซีเรียสก็ปล่อยเลยตามเลยเพราะว่าคนเราแป๊บเดียวคนมันก็ลืมแล้วอะเอาจริงๆก็ รู้สึกไม่ได้แย่เพราะว่าอย่างน้อยคนที่เขามองอย่างนั้นแต่บางคนก็ชอบเราในมุมมองนั้น คนที่เป็นแฟนคลับบางคนที่เป็นสาววายอะไรเงี้ยเขาชอบเราอย่างนั้นแล้วก็เอ้ยโอเคแล้วไม่แย่ดีใจด้วยซ้ำ
เจ้าตัวยังยืนยันอีกนะคะว่าก่อนหน้านี้ก็มีรับเล่นละครนะคะแบบชายรักหญิงมาแล้ว คนอาจจะติดภาพนั้นนะคะ แต่ว่ายืนยันว่าผมเนี่ยแมน 100% ค่ะ น่าจะเป็นชายรักชายซะมากกว่า
จริงนะ
ใช่ไหมละครที่เขาติดภาพกันนะคะแต่ว่าเจ้าตัวยืนยันอยู่แล้วแหละ
ค่ะ แมน 100% ส่วนจะเป็นแฟนหนิมหรือเปล่านี่ก็รอลุ้นกันละกันเดี๋ยวก็คงเปิดเผย
อันนี้ยังไม่ 100% ยังไม่ได้ยืนยัน
ค่ะ